คนวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม ที่มันอยู่ใน Play Store ของผมอะ อายดิเรื่องเกมผี เกมผีกระสือ มันก็มีชาลีสุนัขปีศาจแล้วก็มีถังขยะ วันนี้เราก็จะมาเล่น <coughs> ผีกระสือก่อน เล่นในด่านปานกลางนะ ถ้าเราเล่นในด่านยากก็ค่อยคลิปหน้านะ เพราะว่ายากอะผมไม่ค่อยถนัดแหละ ผมไม่ค่อยเก่งเลยด้วย โอ้โหแม่งใครมันไก่ โอ้โหแม่ง ภาพเกม กดได้บ้าง เปิดลิ้นชักโง่ๆเปิดอันนี้เจอถุง3ถุง เก็บก่อน ไอสิ่งนี้น่าจะดีนะ มันอยู่ไหนก็ไม่รู้อะโอ้ไม่มีถุงเลยโอ้โอเค เดี๋ยวกูยังไม่ได้เปิดเลยนะโอ้ยไก่ไม่งร้องเลยนักหนาวะเลื่อยอาจจะมีประโยชน์ โอเคมีประโยชน์ จริงๆซึ่งผมไม่ได้เปิดเสียงเกมนะว่ามันอาจจะไม่ได้ยินเสียงผมพูดไงเพราะว่าไมค์ผมมันกระจอกกากเฮ้ยกากเดี๋ยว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 ขอดูหน้ามันหน่อยดิหายไปไหนวะมาหน่อยดิเฮ้ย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 สวัสดีน่ารักจังเลยอย่าทะลุมานะดีนะกูไม่วิ่งออกไปอะวิ่งออกไปฟอบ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 หนีแล้วหนีแล้วโอ้ยเสียวหลังเหลือเกินเข้าแม่งเก็บอายถุงยางอนามัยด้วยนี่อะไรเปิดทีวีดูหน่อยดิคลิปนี้ไม่น่าดูเลยโอ้ my god คือมันยังไม่ไปอีกเหรอไอ้ชายไปเร็วๆดินี่เปิดอัดหน้าเลยก็ผีแม่งอุ้ยอุ้ยตกใจหมดเลยตกใจหมดเลยแม่งผ่านหน้าอย่าขึ้นไอ้ส้นตีนกูจะขึ้นกูจะขึ้นทำไมโอ้โหเกือบตายเกือบตายเชื่อไหมมันอยู่หน้าห้องเปิดอะไรได้ไหมเนี่ยเปิดเปิดแม่งชิบหายกูทำไฟบ้านเขาพังเปิดดิไอ้เหี้ยกูทำไฟบ้านพังไป ถุงยางอนามัยรูเล็กซ์ เปิดเครื่องปริ้นโง่ๆ นี่อะไรโทรได้ไหม ไม่อะ นี่อะไรเนี่ย เก็บได้ด้วย เอกสารการสอน เอกสารอะไรวะเนี่ย ว้าว my god เปิดเลย เปิดกดชิบหายแล้วเข้าดีกว่า เข้าดิ โอ้โห เกือบตาย นี่เพลงอะไรเนี่ย ไม่อยากดูอะ เฮ้ย ไม่มีตังค์เลย ทุกคนก็น่าจะเห็นผมพูดแบบ <coughs> ไม่รู้แหละ ไม่อยากจะพูดอะ ซึ่งคลิปหน้าก็จะเป็นชาลี คลิปหน้าก็จะเป็นกู๊ดบอยนะ คลิปดับเบิลหน้า ดับเบิลหน้าก็จะเป็นอะไรดีอะ ไม่รู้อะ ซึ่งผมเจ็บใจกับคลิปไอ้ที่แล้วอะ ไอ้คลิป 11 นาทีอะ ตั้งใจทำมาก ซึ่งคนดูหายหมด แต่อย่างน้อยก็ไม่เป็นไร น้อยก็ได้ทำเพื่อความสนุกและความบันเทิง ผีไปไหนแล้ววะ ไม่น่ากลัวเลย ไม่ให้ถุงเลยเนาะ มันไปชั้นใต้ดิน แน่นอนว่าเราต้องไป ชนุในการวิ่ง อึบปั๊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 บ เรียบร้อย เดี๋ยวมีถุงไหมน่ะ โอเคมี เก็บดิ เก็บยากจังวะ ซึ่งคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็แค่มาเล่นด่านผีกระสือที่มันไม่น่าจะตื่นเต้นอะไรหรอก ที่ผมซื้อไอ้พวกกู๊ดปงกูไอ้พวกหมาปีศาจอะไรมาน่ะ คือผมจะให้มันแบบไม่ต้องเก็บเงินยาวๆไง ก็เลยซื้อมันก่อน 16 ถุงละ ต่อไปก็ห้อง มาอีกแล้วมาบ่อยจังวะ นั่นไงว่าแล้ว ต้องมาส้นตีนอย่างเงี้ย ดีนะเก็บเลื่อยมา ขอชั้นล่าง ล่างเหอะ ล่าง นะโมตัสสะภะคะวะโต ไอ้ส้นตีน เฮ้ย มันจะลงมาแล้ว รีบลงดีกว่า <coughs> ซึ่งมัน ผมก็ <coughs> เสียงแหบบ่อยมาก เพราะตอนเช้าไง แต่ว่าจะได้ลงบ่ายหรือเปล่าไม่รู้อะ ไอ้พวกหนูออกไป เก็บบ้างเนาะ ไม่มีถุงเลยเหรอ มีแต่ปูน ขอให้มีเยอะ อึบ เออ มีครับ หาทางออก ไอ้เหี้ยแม่งไปชั้นใต้ดิน ชิบหาย ไอ้ส้นตีนอย่าลง เออ ขึ้นบ่อยนะมึงอะ ไป ได้เวลาผ่านแบบสบายบี อย่าลงมานะไอ้สัส ไปแห่มัน อุ้ย ตกใจหมดเลย เห็นเงา ลาก่อน เฮ้ย ชนะแล้ว ได้ 40 เหรียญ ตึงฮะ ตึงเปล่าครับ โอ้โห ตึงจนโฆษณาเข้าอ่ะ อยากให้แบบซื้ออ่ะ โอเค ก็เท่านี้แหละ โอเค ซื้อไปก่อนเลย เดี๋ยวก็จะได้ไปซื้อแล้วไอ้ด่านพิกเซลเนี่ย โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า